ตอนที่สิบหกขนมราคาแพง ในขณะที่สำนักเฉินกวงและสำนักหยุนซานกำลังวางแผนร้ายอยู่นั้นจางอยู่เองก็กำลังนึกถึงสองสำนักนี้เช่นกัน เอาล่ะออสโคทักษะ จี ยู อาร์ เอส คิว ยู โอ ขั้นที่หกข้าก็สอนพวกเจ้าจบแล้วใครมีคำถามอะไรไหมจางอยู่กวาดตามองสิบนับสิบที่อยู่ใต้เวทีถึงแม้ว่าเขาจะยืดเวลาได้ถึงหนึ่งเดือนแต่ทว่า แอล เอส คิว ยู โอ ทักษะ จี ยู อาร์ เอส คิว ยู โอ ขั้นที่หกก็ถูกสอนจนได้หลังจากนี้เขาจะต้องรีบหาทักษะอื่นๆมาพัฒนา แอล เอส คิว ยู โอ ทักษะ จี ยู อาร์ เอส คิว ยู โอ โดยเร็วที่สุดหาไม่แล้วจะต้องเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาแน่ ทุกคนต่างพากันส่ายหน้าและตอบกลับว่าไม่ มันไม่ใช่ว่าพวกเขาฉลาดแต่เป็นเพราะว่าจางอยู่อธิบายได้ละเอียดดีเกินไปไม่ว่าจะเป็นส่วนที่พวกเขาเข้าใจหรือไม่เข้าใจจางอยู่ก็จะอธิบายอย่างละเอียดและเน้นย้ำตรงจุดสำคัญบางส่วนแม้กระทั่งผู้ซ้ำราวกับว่ากลัวพวกเขาจะไม่เข้าใจคำพูดของตัวเองเมื่อไม่มีคำถามจางอยู่ก็ปล่อยให้พวกเขากลับบ้านไปบ่มเพาะพลังกันเอาเอง ถ้าไม่มีคำถามงั้นก็เลิกเรียนได้เขาโบกมือและมองไปที่อูโม่อูโม่เจ้าอยู่ต่อส่วนคนอื่นไปได้ เมื่อได้ยินแบบนั้นทุกคนก็พากันแยกย้ายแต่หลังจากที่ออกจากห้องเรียนแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ออกไปจากสำนักแต่กลับหาที่เงียบๆเริ่มทำการบ่มเพาะแทน หลังจากที่อยู่ในสำนักมานานพวกเขาก็รู้ว่าหลิงชี่ในสำนักคังเฉียงแห่งนี้หนาแน่นกว่าที่อื่นหากบ่มเพาะที่นี่จะส่งผลดีกว่า เทียบกับกลุ่มหลินหมิงแล้วอูเฉินนั้นตื่นเต้นกว่ามากผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วในที่สุดเขาก็จะได้บ่มเพาะทักษะจีอู่สักที ตลอดหลายวันมานี้เขาคอยดูอูโม่หลินหมิงและคนอื่นๆทำการบ่มเพาะทักษะจีอู่พร้อมกับพบว่าความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นก้าวกระโดดขึ้นซึ่งมันทำให้เขากังวลมากโดยเฉพาะครั้งล่าสุดที่อูโม่และอูซินซินได้ทะลวงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ห้าสูงสุดลูกๆสามารถรับมือกับเขาได้หลายสิบกระบวนท่าซึ่งจุดนี้ทำให้เขารู้สึกกระหายอยากจะบ่มเพาะทักษะจีอู่มากขึ้นกว่าเดิม เขาอยากบ่มเพาะทักษะจีอู่เพราะเขารู้ว่าถ้าหากตัวเองยังไม่รีบบ่มเพาะทักษะจีอู่อีกไม่กี่วันข้างหน้าบางทีเขาอาจจะถูกอูโม่และอูซินซินก้าวข้ามก็ได้ หากเอาชนะลูกทั้งสองไม่ได้ในฐานะพ่อแล้วเขาคงต้องขายหน้าแน่ ดังนั้นหลังจากที่ออกจากห้องเรียนอูเฉินก็ไม่ได้ออกจากสำนักทันทีแต่กลับไปหาที่เงียบๆเพื่อทำการบ่มเพาะท่าทางของเขานั้นเต็มไปด้วยความรีบร้อนกดดันและสงสัย ในห้องเรียน อูโม่ได้ไปยืนอยู่ด้านหลังของจางอยู่พลางก้มหน้าก้มตาฟังคำสั่งสอนด้วยความเคารพ จางอยู่จัดเรียงอุปกรณ์ปรุงยาอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็หันกลับมาพูดกับอูโม่ว่าความรู้ขั้นพื้นฐานในการปรุงยาข้าก็สอนเจ้าจนครบแล้ว ดังนั้นมันถึงเวลาที่เจ้าจะลองทำดูบ้าง เริ่มตั้งแต่อันง่ายๆก่อนเลยนั่นก็คือยาโลหิตรอจนเจ้าคุ้นเคยกับการปรุงยาโลหิตเสียก่อนค่อยลองปรุงยาชนิดอื่นดูบ้างอย่างเช่นยาฉีซวนยาหุ้ยซวนเป็นต้น ภารกิจที่ระบบมอบให้จนกระทั่งตอนนี้เขาก็ยังทำไม่สำเร็จ ภารกิจห้าฝึกฝนนักปรุงยาหนึ่งดาว ภารกิจนี้ไม่ได้ยากแต่เปลืองเวลาและพลังงานเป็นอย่างมาก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเวลาที่จำกัดของภารกิจนี้คือหนึ่งเดือนตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่สามวันหากไม่ทันเวลาระบบจะถือว่าภารกิจนี้ล้มเหลวไป แม้ว่าจะไม่มีบทลงโทษถ้าหากภารกิจล้มเหลวแต่จางอยู่ก็ไม่คิดจะปล่อยให้ภารกิจนี้เสียเปล่า เพราะรางวัลที่จะได้นั้นเป็นสิ่งที่จางอยู่ทวินหา เพื่อทักษะนักปรุงยาสองดาวไม่ว่ายังไงก็ต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จจางอยู่สูดหายใจเข้าลึกๆและมองไปที่อูโม่ด้วยแววตาคาดหวังจากนั้นก็คิดในใจอย่างเงียบๆว่าเวลามันน้อยเกินไปไม่มีทางอื่นแล้วข้าจำเป็นที่จะต้องเคี่ยวเข็ญเจ้า เมื่อรู้สึกได้ถึงสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้นของจางอยู่ในใจของอูโม่ก็ตื่นเต้นขึ้นมาเขาพยักหน้าตอบรับและพูดอย่างจริงจังว่าเจ้าสำนักไว้ใจข้าได้ข้าจะไม่ทำให้ท่านต้องผิดหวัง ดีงั้นเริ่มกันเลยจางอยู่คลี่ยิ้มเล็กน้อยเขาเดินออกมายืนอยู่ข้างๆแล้วหยิบถุงผ้าออกมาจากแขนเสื้อจากนั้นก็ล้วงเม็ดยาสีแดงที่คล้ายกับเยลลี่ถั่วออกมาก่อนจะโยนใส่ปากแล้วเคี้ยวงับๆจากนั้นก็พึมพำออกมาเบาๆว่ายาฉีส่วนนี้รสชาติดีใช้ได้เลยล่ะเป็นขนมทานเล่นที่ไม่เลวเลย ขนม